สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
และพัดลมจากครอบครัวนางนงพานแสงมาหนึ่งเครื่อง
พบกับช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จพัดลมที่จะออกสลากรางวัลวันนี้ยี่สิบเอ็ดตัวยี่สิบเอ็ดเครื่อง
อีหลากำลังเตรียมตัว check sound นะคะพี่น้อง
คีย์บอร์ดครับ
ขอบพระคุณเจ้าภาพบริจาคตู้เฟอร์นิเจอร์นะครับ
กลองครับ
ได้จะคลิปเหรอ
จำนวนแปดหลัง ซึ่งครอบครัวของนายสมานอินยิ่ง
จานบ้านครับ
นะครับท่านบริจาคตู้เสื้อผ้ามาหนึ่งตัว แล้วก็ตู้วางทีวีหนึ่งตัว
เห็นก็เจ้าเด้งเลยยางมา
ตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งตัว รวมเบ็ดเสร็จครอบครัวของนายสมานอินยิ่งท่านบริจาคตู้เสื้อผ้ามาสองตัวนะครับและก็ตู้ทีวีหนึ่งตัวกราบขอบคุณท่านไว้ณโอกาสนี้บริษัท
ตัวนี้บ่ตีเงินบ่
บี บี เค นะครับ ท่านบริจาคตู้เสื้อผ้าหนึ่งหลัง ครอบครัวของนายพจนศักดิ์สิทธิศรี
พูดว่าเขา
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพุทราท่านบริจาคตู้กับข้าวมาหนึ่งหลัง
มาลอง
ครอบครัวของนายพงศักดิ์นางสมจิตสิงห์มาบริจาคตู้กับข้าวหนึ่งหลัง
เบสครับ เปิดครับ
ครอบครัวของนางเพ็ญวิภาสิงห์มา นางอุทัยทักษีบริจาคตู้กับข้าวหนึ่งหลัง
ว่างเปล่าครับ
ครอบครัวของนางสาวกาญจนาสิงห์มานาง
เตยโอเคครับทอมโบนโอเคฮะ
อภิญญาบริจาคตู้กับข้าวหนึ่งหลัง
จานเพชรจีโอเคครับจานเหลี่ยมโอเคเทนเนอร์โอเคฮะ
นี่คือบริจาคตู้ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับตู้กับข้าวตู้วาง
เหลือจานใจครับ
อันนี้ของพี่จานนท์เนาะ
ทีวีรวมแล้วแปดหลังนะครับที่จะออกรางวัลในค่ำคืนนี้
แอดมินค่ะ
ครอบครัวของนางสายสุรีแซ่เตียท่านบริจาคข้าวสารคุณภาพเยี่ยมบรรจุถุงละห้ากิโลกรัมจำนวนสองถุง
คีย์บอร์ดจานบาทครับ
ครอบครัวของ นางบุญยังกาบทอง ท่านบริจาคกระติกน้ำแข็ง มาหนึ่งใบ ครอบครัวของคุณหมอสุภวรินนาบริจาคกระติกน้ำแข็งหนึ่งใบ คณะกรรมการวัดสว่างบ้านตะนกวัดสว่างธรรมารามบ้านตะนกบริจาคกระติกมาสี่ใบ
พิธีกรเหรอคะ
โอเคครับ
รวมแล้วหมวดรางวัลประเภทกระติกน้ำแข็งหกใบ
พิธีกรเหรอคะ พิธีกรมาใหม่เหรอคะ
คุณลิ้นชักนะครับรูปเอกสาร
อ๋อเจ้าภาพเหรอคะ
ทราบว่าเป็นของคณะกรรมการวัดสว่างธรรมารามบ้านตะนกบริจาคมาเป็นหนึ่งรางวัล รางวัลที่จะออกในค่ำคืนนี้รางวัลเตารีดนะครับมีอยู่สองเครื่อง
ต่อ
ขอบพระคุณครอบครัวของนางบุษบาสิงห์มาบริจาคเตารีดหนึ่งเครื่อง ครอบครัวของนางบุญผ่อง เมฆชบุตรนะครับบริจาคเตารีดหนึ่งเครื่อง มีรางวัลที่จะออกเป็นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่งเครื่องนะครับขอบพระคุณครอบครัวของนายเสกสรรอังสนุนะครับมอบมาเพื่อออกรางวัลในค่ำคืนนี้ และครอบครัวของนางกายอังสนุมอบแก้วน้ำพิเศษน้ำแก้วน้ำเก็บความเย็นสามชุดนะครับเพื่อออกรางวัล กระติกน้ำร้อนนะครับกระติกไฟฟ้าเจ็ดใบ กราบขอบคุณครอบครัวของ นายสุทธิพงษ์นางสำเริงทองดีนะครับ เป็นกาต้มน้ำร้อนครอบครัวของ นางพรวิจิตร บุญเลิศกาต้มน้ำร้อนนะครับ ครอบครัวของนายสุดใจแก้วเจริญกาต้มน้ำร้อนหนึ่งใบ ครอบครัวของท่านผู้อำนวยการจรินนะครับนางอุทัยอังสนุเป็นกาต้มน้ำร้อนหนึ่งใบ คณะกรรมการ
บ้านตา
วัดสว่างธรรมารามบ้านตะนก
พี่น้องมาเด้องานฟรีค่ะพี่น้องมื้อนี้
สมทบการน้ำร้อนหรือกระติกน้ำร้อนสามใบนะครับรวมเบ็ดเสร็จรางวัลหมวดกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าเจ็ดใบ
อ๋อฉลองเจดีย์พี่น้องฉลองเจดีย์อันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
และก็มีท่านบริจาครางวัลมานะครับเพื่อออกรางวัลในค่ำคืนนี้เป็นประเภทหม้อต้มกระทะไฟฟ้า
บ้านตานก ตำบลทุ่งกุลานะคะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้อง
นะครับรวมแล้วห้าใบซึ่งเป็นครอบครัวของนายสุทธิพงศ์
งานฟรีพี่น้อง
นางสำเริงวุฒานุกูลนะครับเป็นหม้อต้ม สองใบ แล้วก็เตาปิ้งย่างอีกหนึ่งใบนะครับหม้อต้ม สุกี้นะหม้อต้มสุกี้อย่างดี ขอบพระคุณน้อง ปองบุญนะครับ กิติสิงห์ มอบกระทะไฟฟ้ามาให้คณะกรรมการออกรางวัล ขอบคุณทางคณะท่านผู้บริหารโรงเรียนคณะครูจากโรงเรียนทุ่งกุลาพิทยาคมนะครับมอบกระทะไฟฟ้ามาหนึ่งใบ เรามีหม้อสำหรับ ประกอบอาหารนะครับหม้อแกงเบอร์สามโลกหนึ่งรางวัล นะครับเรามีหม้อหุงข้าวสามรางวัลใหญ่ๆครอบครัวของคุณสุทธิพงศ์นางสำเริงนะครับทองดีบริจาคหม้อหุงข้าว ครอบครัวของนางอามสุขเลิศท่านบริจาคหม้อหุงข้าวมาสองใบ ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้ว ประเภทหม้อหุงข้าวที่จะออกรางวัลมีทั้งหมดสามใบ ประเภทนาฬิกานะครับเป็นนาฬิกา อย่างดีซึ่งจากร้านโต้งนาฬิกาหนึ่งเรือนและขอบพระคุณครอบครัวของนางทัชวรรณทองนรินทร์มอบนาฬิกามาให้จำนวนหนึ่งเรือนให้คณะกรรมการจากการออกรางวัลในค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณรางวัลใหญ่จักรยานเจ็ดคันนะครับซึ่งได้จากครอบครัวของ นายสมหวัง นางชุติการสกรอบนะครับเป็นจักรยานสองคันนะครับสองคันครอบครัวของนายประกอบเวชบุตรนะครับ
สอง
จำนวนทั้งสิ้นสี่คันซึ่งก็มีนางนายประกอบเวชบุตรนางจิตพรเวชบุตรนางสาวสิริพรเวชบุตรและนายชนะศักดิ์เวชบุตรจักรยานมาจากครอบครัวของท่านสี่คันขอบคุณครอบครัวของนายประมวลเวชบุตรมอบจักรยานมาหนึ่งคันซึ่งรางวัลประเภทจักรยานในวันนี้มีทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ มีรางวัลเป็นเงินสดนะฮะเป็นเงินสดรางวัลแรกนั้นเงินสดสามพันบาทจากครอบครัวของนางแพ้แผนสาลา
สาม
รางวัลอีกรางวัลหนึ่งเป็นรางวัลเงินสดครับหนึ่งพันบาทจากครอบครัวของนายสมเด็จอีเพน นอกจากนั้นแล้วมีรางวัลผ้าไหมสวยๆงามๆถักทอจากฝีมือของพี่น้องบ้านกระท่อมเราเฉพาะอ่อนผ้าไหมนี้นะครับ เยอะแยะทีเดียวขออนุญาต เรียนขอบพระคุณคณะเจ้าภาพผ้าไหมนะครับนางสวัยแซ่เอีย บริจาคผ้าถุงไหม นางวันดีเมฆบุตร บริจาคผ้าถุงไหม นางอัมพรศรีโสภา
สี่
บริจาคผ้าขาวม้าไหม และนางอัมพรศรีโสภาบริจาคผ้าถุงไหมอีกหนึ่งผืน ขอบคุณครอบครัวนางทัตยาจันทคามบริจาคผ้าสโลงไหม ขอบคุณครอบครัวนางทองเข็มเสาทอง นางทองเข็มเสาทองผ้าถุงไหมนะครับ รวมกับผ้าสบายลายช้างอีกหนึ่งผืน ขอบคุณครอบครัวนายสวนนางสวนศรีสันนะครับนางสวนศรีสันผ้าขาวม้าไหม
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งผืน ครอบครัวนางวันดีโพธิงามผ้าถุงไหมหนึ่งผืน ครอบครัวนางสมพรสิงห์มา ผ้าขาวม้าไหมหนึ่งผืนครอบครัวนายมณี
ตีต้องสามอ่ะ
ศรีผ้าขาวม้าไหมหนึ่งผืน ครอบครัวของนางนภรเด่นกล้าผ้าถุงไหม
จับแจ็คนะ ถอดแจ็ค แบ่งเปลี่ยนเบอร์ในแบ่ง แจ็คตัวนี้มันรวมแล้ว
ครอบครัวของนางรักร้อยวันลักผ้าถุงไหม
เปลี่ยนเบอร์เลย เปลี่ยนสาย
ครอบครัวของนางสาวรอังสนุกผ้าขาวม้าไหม นางกงสิทธิศรีผ้าไหมสาเกต
ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนที่อีหล่าสิ
แม่ดอนสืบสวนผ้าถุงไหม
check sound เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ
นางมยุราอังสนุกผ้าสบายลายช้างไหม
บรรยากาศก็จะประมาณนี้
แม่ดอนทองนรินผ้าถุงไหม แม่นางบัวพันธ์จงใจรักผ้าถุงไหม นางทองคูณสิทธิมูลผ้าถุงไหม แม่เย้ยบุญล้อมผ้าขาวม้าไหม นาง นางบัวผันดวงใจรักผ้าถุงไหมเนาะครับ นางพวยดาวรุ่งรำผ้าถุงไหม นางวงเดือนทองนรินผ้าไหมสโหงนะครับ นางยุพินมาลีหวนผ้าถุงไหม
พี่น้องเราก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วเนาะค่ะ
นางทองขมินรำผ้าถุงไหม
เพราะว่าเป็นงานฟรี ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะพาเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
รางวัลที่จะออกผ้าถุงไหมมีมากมายทีเดียว นางสำอางแว่นฟ้าเป็นผ้าถุงไหมนะครับ
ฝากพี่น้องติดตามช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official จักช่องหนึ่งแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นางอ้อยบุญยืนผ้าขาวม้าไหม
ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
รัตพอจริน